เนี่ยครับ ปิ้งหนูของเรา
กำลังงามครับ
เออเขาเห็นหนู
เนี่ยครับไส้พันหางก็เหลืองอำลามครับ เนี่ยขมอำลามครับ มาเด้อผู้ใดบ่ได้มากินข้าวแลงนะครับ ลองเบิ่งเด้อครับนี่ สูตรนี้จากเชฟโอ๊ตครับเนี่ยไว้แค่นี้นะครับ เอาไปยิงมานะตัวละโลนะ3ตัวฮะ ดูกันนะครับ ดูแขน เปียก นะครับกับหนูครับ เท่าขาตุ้ยนะครับ นี่เมนูคั่วหนูกับย่างครับ
คั่วกับย่าง ใส่พันหาง
มาครับมาครับ เนื้อหมูน้อยครับหมูน้อยออกไม่นะครับเนี่ย ไว้แค่นี้นะครับ เราก็ใส่เครื่องลงไปครับ
ตู้ไปโจ้ก็ได้ย่างไป
คั่วหนูนะครับ
โจ้ไปขี่รถมาก่อน
ตามต่อไปครับ
จีกลงมาเลยจีกมันที่หอม
เนี่ยครับใส่ผักอีตูลงไปครับ
มันหลายๆรสลงนั่นตัวดับกิน
คั่วหนูครับนี่ครับมาเด
เอาลงมาหลายๆเลย้
อผู้ใดไม่ได้กินข้าวแลงนะครับมากินน้ำกันแซ่บๆครับนี่
เป็นแต่แซ่บไปเนาะ แต่แซ่บ
แม่
หมอกไงเลย
นี่ครับเกลือ เนี่ยครับ หวานลงไปครับ ปลาแดกลงไป
ครับ
เนี่ยครับ ยังครับยังครับยังไม่พอ
ผงชูรสอะไรเครื่องปรุงเอามาให้ครบรสดอกรสดี
ไอ้สะเดานี่เอายังไงเนี่ยฮะ
จัดมา
เนี่ยครับ
ฮะ
จัดมาเลยครับ
ยังมีรสดีลงไปครับ
ครับ โอ้หอมเลยเนี่ยค่ะท่านได้ซุปยังหอมเลยเนี่ย
เนี่ย
หัวอาหาร
แต่หลายแซ่บหลาย
ใส่
ใส่น้อยแซ่บน้อย
หมด
เอาเบิดเลยครับ
คุณหอมเลยเนี่ยท่านได้ปรุงเลยท่านได้ลงเตา
ใส่หัวอาหาร
เนี่ยใส่อีกใส่อีก
ครับ ครับแซ่บหลายแซ่บหลาย เอาละครับตอนนี้จะข้างเลยนะ
อันนี้ไม่ใส่ใช่ไหมเนี่ยสะเดาเนี่ย
สะเดาจุ่มตอนจะเสร็จ จุ่มแล้วก็คั่วแล้วก็ยกขึ้นเลย ถ้าใส่มันจะขมมาก
เอาน้ำมันซื้อ
เนี่ยคั่วลงไป
เดี๋ยวน้ำมันออก
เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวน้ำมันออกเดี๋ยวน้ำมันออก
คั่วหนูเรานะ เนี่ยคั่วหนูเสร็จเราก็จะต่อด้วย
ไม่ต้องห่วง
ปิ้งหมาโอ้ปิ้งหนูครับเนี่ยครับเนี่ยไส้ปัญหาเรายังรออยู่นะ นะครับโดย เชฟพีแอสนะครับ
เชฟเลียงอิหร่าน
แอดบึงหวันครับเลียงอิหร่านครับ
เลียงอิหร่านทีมงานเลียงอิหร่าน
ติดต่อ งานก่อสร้างซ่อมแซมนะครับติดต่อได้นะฮะ
ทำได้หมดทุกอย่าง
ราคากันเองครับได้ทุกอย่างครับ
หรือจะให้ไปทำอาหารเป็นเชฟก็ได้ปรุงรสได้หมดทุกอย่างครับ
เนี่ย
ทีมงานเลียงอิหร่าน ไม่มีเมียครับ ไม่มีเมีย
เมียไม่มี
ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ มาดูหม้อฮะ
ดันหมด
น้ำออกแล้วทีนี้ น้ำเริ่มออก
นี่ครับ มันกันนะครับ
แห้งๆ แล้วนี่
เนี่ยครับ
จากแห้งๆ นั่นคั่วไป
มาเด้อ กินนำกันครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ
จากไม่มีน้ำนะมัน
สุดยอดแห่งการคั่วหนูครับ ของบ้านนาโนนครับ เนี่ยครับ มาเด้อ มากินนำกันครับ เนี่ย นี่ครับ ปิ้ง โอ้ย ปิ้งหางพันไส้ครับ นี่ครับ ปิ้งหางพันไส้ เบิ่งตัวนะครับ นี่ หนูนะ มันหมูครับ เต็มเตาครับ บุญนะ บื้อ มาเด้อ กินนำกันครับ ติดตามต่อไปครับ เอานะครับ ติดตามต่อไปครับ ย่างแฮมๆ ครับ มีเนยทาครับ นี่ครับ ขมอำลำครับ ขมอำลำครับ เนี่ย จุ่มครับ จุ่ม ครับ จุ่มลงไป เนี่ย จุ่ม จุ่ม
เหลือฮอดปีใหม่บ่นอ
ฮะ
เหลือฮอดปีใหม่บ่นอ
เอียง หนูวะ
ไป
เหลือ
จนตอกเจ้าคือบ่
ใส่
เอาคือกันเลย
พันหางครับ
รอดตายขนาดแขนมันจนหักอย่างพุ่นเนาะ
สุดยอดเลยครับ
คิ้วแตกนี่
เห็นว่า
เนี่ยครับ ดาบครับ
เขาบ่ได้ว่านะ เขาว่าซุมนั่นเลยบ่
สุดยอดไหมครับ
โอ้ย ถ้าจนตอกอยู่ว่าได้ 60 ก็เอา
เรื่องของอยู่บ้าน
เนี่ย
การยิงมันตายเบิดนะ
ไว้กันนะครับ
มันมีปืน
คั่วหนูกันแล้วครับ เนี่ย เอาคน คน คนหน่อยครับ คนหน่อย
กำลังจะร้อนนะครับ น้ำผลมันบ่มัน
ครับ ติดตามต่อไปครับ ไว้แค่นี้นะครับ